เดี๋ยวไปใส่
โอ้ยอีหยัง
หิวบ่เขา
โอ้ยแป๊บนึงเออหิวจะกิน
หิวบ่ เออจังจัง
เอ อ
สิไปใส่เอา
โอ้ยจะไปโอ้ยแป๊บนึง ปล่อยปล่อย
จังไปบอกกันก่อน
โอ้ยปล่อยปล่อยไปละ
เอ๊ ไฟกับบ่เปิด
เอิร์ด เอิร์ด หิวข้าว อยากกินข้าวเมีย
จะกินยัง
หิวอีกแล้ว
หึ
หิวข้าว
อยากกินยัง
อยากกินอะไรเมียที่มันเป็นขนมปังขนมปังนะพิซซ่าเมีย
อ่ะพิซซ่า
เคยเห็นบ่
อ๋อ เคยเคยเคย
เคยเป็นบ่
ว่าจะมีสูตรไอเดเบิร์ด
โอเค ไปลงสูตรกัน
โอเคหามา สงสัยมันหิวอีหลีป่ะ
ไปไอเอิร์ด อยู่ ไป
จำได้เหรอเจ๊
จำได้แล้ว ได้แล้ว
โอเค โอเคครับผมตอนนี้แล้วก็นะครับอ่าเตรียมวัตถุดิบมาแล้วนะครับผมเราจะทำเมนูขนมปังพิซซ่าให้น้องฮันนี่นะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราก็จะเริ่มทำเลยอันดับแรกก็เราครับผมเราก็เอาพิซซ่าขนมปัง
ขนมปัง
เฮ้ย โอเคโอเคครับแล้วก็เอาขนมปังนะครับผมมาวางไว้นะครับเรานะครับผมเราก็จะทาเลยนะแต่ว่าผมจะให้น้องฮันนี่ทา อืม ทาเลยครับ
เฮ้ยลงนี้ได้เลย
เอาอันนี้ใส่ตามใจชอบเลยครับ
เขาเรียกท็อปปิ้ง
ท็อปปิ้ง
ท็อป
เออ
เขาเรียกว่าท็อปปิ้งอันนี้คือเราอ่าเราไปซื้อมาครับ
เอาท็อปปิ้งโรย
อืม นี่คือฮอทดอกครับอันนี้เราจะทำหน้าอะไรไม่รู้นะครับหน้าตามใจชอบหน้าตามใจชอบนะครับหน้าตามใจคนอยากนะ
พอแล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่อันนี้สับปะรดเข้าไปตักใส่รส
จากนั้นก็จะร่นนะอ่าใหญ่ๆ โอเคใส่เสร็จแล้วโอเค
ปั๊บปั๊บปั๊บ เราก็จะใส่ชีสนะครับชีสโรยเลยเยอะๆ
หลังจากนี้แล้วเราจะให้นะครับทีมงานเจ้าเก่านะครับชิมนะครับ ทีมงานมาคุยแล้วคุยแล้วใช่ไหมเอามา
โอเคครับผมก็เมื่อกี้นะครับ ตอนที่เราจะเอาเข้าเตาอบนะครับผมเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันนะครับไฟดับครับผมท่านผู้ชมครับโอ้โห
ฉันว่าคำ
จนว่าตอนนี้เวลาหกจะหกโมงตรงแล้วนะครับผมเราถ่ายตั้งแต่สี่โมง ดับไปประมาณชั่วโมงครึ่ง
อ่ะ
นะครับอ่ามาอยู่ที่พิซซ่าเราต่อ
เอาเข้าเตาอบเรียบร้อย
เอาเข้าเตาอบเรียบร้อยครับ
ใช่
เราตั้งไฟที่นะครับผมประมาณ อ่าร้อย แปดสิบองศานะครับเราตั้งประมาณสิบนาทีตอนนี้กำลัง
กำลังอบอยู่
กำลังอบอยู่นะครับเราต้องมารอดูกันนะครับว่าหลังจากที่เรานะครับอบแล้วหน้าตามันจะเป็นยังไงนะครับ
โอ้ กลิ่นก็หอมดีเหมือนกันนะเนี่ย
เฮ้
เฮ้ย
เดี๋ยวพูดถึงกินผมพูดถึงกินแบบ
นี่
โอ้ยถุงมือไม่ถุงมือครับไปทำไงครับเป็นเอามีดจิ้มเอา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 ซ้ำมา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  ไม่มาเห็นไหมเฮ้ยมาว่ะเฮ้ยมาว่ะมันจะมันจะมันจะเฮ้ยมาว่ะเฮ้ยมาว่ะเฮ้ยมาว่ะ
ตก
เป๊ะ
เป๊ะโอ้โหไม่สุกครับ
ชโด
สุกไหม นี่นะครับ
ชโดปิดปิด
โชว์โชว์โชว์เออ
นี่นะฮะ
แน่นอนจ้า
นี่ก็คือขนมปังพิซซ่านะครับผมทำกินที่บ้านได้นี่คือซอสพิซซ่าไม่ใช่นี่ซอสมะเขือเทศ นะครับผมใส่ปะ
บอก
ใส่ใส่
อ๋อ นี่เหี้ย
โอเคครับเราจะ ให้ดูนะครับว่าชีสมันยืดหรือเปล่า
บุดิเดี๋ยวตัดทั้ง น้ำมันเดียวละเอียด
เราจะฉีก แล้วเราจะฉีกให้ดูนะครับ โอ้
เดี๋ยวสาม เดี๋ยว
ปกเป๊ะ
มุน
เปิดเลยของเฮียน้อย
สำเร็จไหมนี่
สำเร็จครับ
เอาไหนชิม
แล้วเราให้ดูความยืดเฉยๆนะครับนี่นะครับ นะครับชีสมันยืดมาก
เราไปแอดช่วยเลยครับกินหอยเค็มให้หมด เละทุก อี พี เลยนะ อี พี แรกก็เละ อืม อร่อยมากครับ กินให้หมด อืม งมงม อืม งมงมคุกกี้ช็อกโกแลตใส่ทายา ใส่ทายประหยัดมั่วและกล้วยของฉันแต่กล้วยของฉันเราได้ไม่ติบอกว่าได้เลย กินข้าวเสียงไหม
โอเคครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับน้องฮันนี่อยากกินพิซซ่าก็เลยจัดให้นะครับเมนูหนึ่งนะครับผมฝากติดตามด้วยก็แล้วกันนะครับสำหรับรายการครัวมินินะครับแล้วก็อยากให้พวกเราทำเมนูอะไรก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับผมโอเควันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังวันนี้นะครับผมสำหรับพวกเราสองคนวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันที่แล้ววันที่หนึ่งที่สองนี่ไปภาพประชุมเลยไปภาพเก่า location
เขากำลังประชุมกันอยู่จ้าล่าสุด
แล้วก็วันที่สามนี่สิเตรียมเสร็จตอนที่สี่เขาอยู่ไทย
โอ้โหประชุมกันเข้มงวดจังเลยนะเนี่ย
วุ่นบอกวุ่นวายแฮง
นี่ครับผม
เมียงให้กินใครเครียด
นี่บ่ที่ที่ไปเฮ็ดที่พักอาทิตย์ว่างหัน
แมนครับ
แมนใครเครียดใครเครียด
เขาเอิ้นอิหยังนี่เขาเอิ้นอิหยัง
ลูกชิ้นครับ
เขาเรียก
แหม
ฮอทดอก
นี่ นี่
ครับ
ขนมปังขนมปังพิซซ่า
เลิกประชุม
ขนมปังนาพิซซ่า
ใช่
เนื้อกิน
อ๋อ
แล้ว
เนื้อกินมากกูว่างกูว่างประกาศเลยเนื้อกินมาก
ก็ความแถววะ
พร้อมแล้วครับปิ้งครับ
บ่มีจานห้องบ่เฮ้ยกินได้ก็ได้เด้เอา
มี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 เอ้
อ๋อสไตล์อเมริกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้เอาให้เดี๋ยวเอาให้
อันอิตาลี
อันผมมีสอบผมมีสอดเนี่ยบ่
แต่ว่าเบิ่งจังซี่นี่คือจังอันประเทศตุรกีนี่แหละเฮ็ด
อิตาลีเฮ็ดตุรกีบ่พิซซ่า
อ้าวเดี๋ยว
มันเกาหลีมันจังไดวะ กูว่าเลยกูก็ไม่แน่ใจ อิตาลีเหรอวะเราพิซซ่าเนาะ
เออแมน
มักจะกะลิโต
เออ
อืมเดี๋ยวข้างนี้ไปแล้วแล้วแบบศัตรูเลยอืมแล้วก็ตกไปว่ะเนี่ยนี่น้ำปลาก่อนบ้าใส่อ่ะบ้าใส่ชีบ้าใส่เลยน้ำปลาก่อนอืมแบบอันนี้ก็ไปมา
เข้าประชุมเดี๋ยวไป
ประชุมต่อหรือซื้อไหน
เฮ้ยเนี่ย
บักบังไอ้
กินก่อนเดี๋ยวประชุมต่อ